เอามาชมอีกคลิปครับ กับรถขุด โอ้โหบันท้ายอย่างสวยอันตรายนะอย่าหาทำนะแบบผมเนี่ย ครับเนี่ย นี่ มาดูงานทอยเลนครับสองคันเลยพี่น้อง นี่ครับพี่ดอนอันนี้พี่ดอนนะ นี่อันนี้พี่ดอน อันนี้จานเดียว อันนั้นพี่เก่ง ฝั่งนั้นสามคันนะคอยไปนู่นถึงต้นไม้ต้นใหญ่นู่นพี่น้อง เลนก็อย่างเยอะนะครับนี่หาชมยากนะครับ ประสานสามัคคีกันนะครับ ยังไม่หมดนะเหลือเยอะมากนะทอยมาตั้งแต่นู่นนะพี่น้อง ต้องลุยกันอีกรอบนึงแหละเยอะมาก ไล่กันอยู่นี่นะครับฝั่งนั้นก็ไล่ไปเพราะตักไม่ไปไง ต้องไล่ทิ้งไปเรื่อยนะครับโน่ ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ แต่เถ้าแก่ใหญ่เรากลับแล้วเนาะนี่ จานเดียว โอ้โห น่าจะมีปลาไหลอยู่เนี่ย เดี๋ยวค่อยดูนะจะมีปลาไหลไหม โอ้ เนี่ยครับไม่เห็นมุมที่สวยนะงานลอกคลองนะครับ นี่ ให้เห็นกันไปเลยนะครับ หาชมยากนะ ที่รถขุดสองคัน รุ่นเดียวกันจะมาอยู่ด้วยกันนะเนี่ย เนี่ยครับ คนละไม้คนละมือ ถ้าแขนสั้นเราหมดสิทธิ์ถึงเลยเนี่ยพื้นที่ข้างล่างเนี่ย แต่เผอิญมันเป็นมุมยาว12 เมตรพี่น้องนี่ สบายเลยแต่ฝั่งนี้ก็ต้องลำบากหน่อยสายไฟนะครับ รอกคลอง น้ำทิ้งนะครับบ่อกุ้งฟาร์มกุ้งนะ นี่ครับ ค่อยๆไล่นะครับ3คันช่วยกันนะครับน่าจะทำเยอะอยู่เพราะว่าแท็กเตอร์นะครับแคทเทเวด้า D3C นะครับ โอ้ เลนเนี่ยครับก็ลงบ่อแล้วนะตากฉีกบ่อเหมือนกันทำกันบ่อนะ เดี๋ยวลงปรับพื้นที่บ่อนะครับนี่ นาน กำลังเป็นบ่อกุ้งนะครับปีนี้ก็มกราแล้วเนาะจะเข้ากุมภาแล้ว เข้าสู่ สภาวะเลี้ยงกุ้งนะ สีเดียวกันเหมือนกันเป๊ะเลย นะครับ อีกนานครับเราจะได้ไปชมกันงานจะมีงานขุดสระด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ตอนนี้ก็ให้พี่ดอนกับพี่เดียว คอยเลนกันไปเรื่อยพี่น้อง เยอะเสียเหลือเกิน เยอะมาก เดี๋ยวคันนั้นก็มาช่วยนะครับ กำลังเคลียร์เลนไหลเลนไปโน่นจะได้ตักฝั่งนี้ได้นะฝั่งนี้ก็ไหลลากมาให้เอา โอเคนะเดี๋ยวให้ชมกันนะครับเนี่ยรถขุดบูมยาวใครสนใจก็บริการติดต่อมาได้นะครับ